สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง AVAGAMEทีวี อีกแล้ว วันนี้เราจะมา สำรวจน้ำฝนกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เราสำรวจสนามเด็กเล่นตรงนู้นนั่นน่ะ นู้นเลย วันนี้เราจะพามาสำรวจน้ำฝนที่ฝนตกแล้วนะ ขอย้ำอีกถ้าบ้านใครฝนไม่ตกก็ดีแล้ว โอเคไปดูน้ำฝนเลย จะบอกว่าเมืองเลยก็ ตกหรือไม่ตก ตกหรือไม่ตก โอ้ยไม่รู้สิ นี่ก็ น้ำฝน โอ้ยอยู่ตรงบ้านเราก็มีด้วยเหรอเนี่ยโอ้มีขี้โคลนเต็มเลย อันนี้ก็ <laughs> โอ้ยจะลื่นอยู่แล้ว ไป นั่นก็คือไก่งวง ชื่อมันนั่นนะ ทุกคนก็เห็นกันหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเอามากอกไว้ตอนฝนตก โอ้น้ำเต็มมาก เกือบตกน้ำ เกือบกล้องตกน้ำเลย ขออภัยด้วยถ้ากล้องตกน้ำก็จะปิดคลิปนี้เลย อันนี้ก็ น้องๆ ก็เห็นแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเอาไป ใส่ปลา นี่ มีอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พาไปดู อีทุกคน เหตุการณ์เกิดขึ้น เราเหยียบขี้ไก่นะทุกคน อีโคตรสกปรกเลย คน ไม่เป็นไร นะแค่มาพาสำรวจน้ำฝนอีก หรือว่าพามาสำรวจขี้ไก่เนี่ย นี่ก็คือ ปูนั่นเอง นี่ ยำแซ่บแม่ ในบ้านที่เราพาสำรวจ EP 1แล้วเนาะ โอ้ฝั่งนี้ลืมพาสำรวจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถัง เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าถังนี้มีอะไร แต่ในนั้นจะมีแค่น้ำแข็ง แข็ง แล้วก็นมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่กำลังจะล้มแล้ว นี่ก็เก้าอี้ที่โดนใบไม้ตก อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ต้นมะยมอ่ะ ต้นมะยม ก็คือ บ้านของ บอกตาเลยไม่รู้ อันนี้ก็คือทุ่งหญ้า ไม่ใช่ทุ่งหญ้าหรอกนะ เป็นแบบอะไรไม่รู้อ่ะ มันก็คือเครื่องน้ำหนักนั่นเอง เอาของมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ทำน้ำหนัก ถ้าคนมาไว้ตรงนี้ล่ะ ก็พังสิ นี่คือร่มตอนฝนตก อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งมาเดินรถนั่งเล่นเฉยๆ อันนี้ก็ เป็นท่อทิ้ง ท่อเลย ท่อทิ้ง อันนี้ก็จะเป็น ไม้เลเซอร์ไม่ใช่ ก็คือ คีบใช่ไหม คีบใบตอง แล้วก็จะมีใบตองน่ะอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ แต่มันโดนขัดแต่ตรงนี้ยังมีอยู่ ซี่เล็ก ที่เล็กมาก มีดโอ้โหมีดอันตรายมาก เราไม่ควรเล่น แต่ถ้าใคร โตแล้วก็เล่นได้นะ มันก็คือปลาขี้ริ้วอี ตอนนี้เวลาถ่ายคลิปนานมากเพราะว่า <laughs> เล่นเกมดูอะไรอยู่เนี่ยนะ ตอนนี้ถือกล้องปวดมือมากเลยอ่ะน่าจะถือกับด้านแล้ว อันนี้ก็คือมะยมนะ ใครสังเกตเห็น <laughs> รองเท้าโดนเหยียบขี้ไก่เนี่ยรองเท้าเนี่ยนะ นี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ขาดแล้วที่ไม่ได้ใส่แล้วแต่ ทำไมต้องทำอย่างเงี้ย ปิดไว้ดีกว่า นานมากในนั้นก็จะมีเป็นร้านตัดผมแต่ว่าเก่ามาก มันก็จะมีใครนอนอยู่ก็ไม่รู้ ก็ ปูออกมานะทุกคน เนี่ยปูออกมาเราต้องไปบอกคนที่นอนแล้ว สำหรับวันนี้บ๊ายบายก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบาย